ตรคุ้มเลยครับ ตัวด้านหน้าตัวนี้คือตัว เอ็ม จี เอช เอส นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ในราคาแค่นี้เองนะครับ ราคาตัวนี้ออกห้างอยู่ประมาณล้านกว่าบาท วันนี้ราคาเหลือเป็นแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่แค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ มาดูกันว่ารถออปชั่นหลักล้านเนี่ย ออปชั่นจะเป็นยังไง ได้บอดี้อะไรบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยและใหญ่มากๆนะครับ เป็นบอดี้ที่น่าเล่นน่าใช้ ถ้าเทียบในแบรนด์หลักนะ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ซี อาร์ วี นะครับ แต่ถ้าเป็น Honda เนี่ย เฮ้ย แต่ถ้า Honda ก็เป็น ซี อาร์ วี แต่ถ้าเป็น Toyota เนี่ยก็อาจจะเป็น Corolla Cross นะครับ แต่ถ้าเป็น Mazda เนี่ยก็ประมาณ ซี เอ็กซ์ ห้า เลยนะครับ แต่บอกได้เลยว่าตัวนี้คือน่าเล่นน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ มาดูในส่วนของดีไซน์กระจังหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านบนนะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับครอบไฟตานะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ กระจังหน้าโลโก้เนี่ยก็เป็น เอ็ม จี ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แต่บอกได้ว่าตัวนี้คือน่าเล่นและน่าใช้มากนะครับ แม็กล้อเนี่ยก็เป็นขอบ สิบแปด นะครับ ยาง ปี ยี่สิบสาม นะครับ ระบบเบรกเนี่ยก็เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องระบบเบรกและช่วงล่างเนี่ยบอกได้เลยว่า เอ็ม จี เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ขับง่ายขับสบายขับมันกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ผมชอบเวลาเปิดอย่างหนึ่งนะ มันจะมีไฟอยู่ตรงตรงใต้กระจกด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันต้องกดล็อกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ keyless นะครับ นี่ครับ ถ้ากด keyless ปุ๊บก็กระจกก็จะพับเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ากดปลดล็อกปุ๊บนะครับ ก็จะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าตัวนี้ไฟมันน่าจะออกแค่ตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่เลยครับ สิ่งที่ผมชอบในตัวของเขามากเลยนะ มีไฟ ambient light ด้วยนะครับ เหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะครับ feel เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับเบาะไฟฟ้านะครับ มีแค่ปรับด้านหน้านะครับ ตัวผู้โดยสารคนขับเนี่ยไม่มีนะครับ แต่มาดูในส่วนของตัวกลางก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆ เพราะว่าราคารถแค่ สามแสนกว่าบาทเองนะ ระบบเนี่ยก็เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ นี่นะครับ ไฟ Ambient Light เนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สวยนะครับ โอ้สวยมากนะครับ แล้วตัวนี้จะดูนะครับ นี่นะครับ มีไฟด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ มีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ ให้ในผู้โดยสารเนี่ยดูหรูขึ้นมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็มีไฟด้วยสวย ผมชอบเลยนะ ยิ่งมาเห็นตัวนี้ยิ่งชอบยิ่งตกหลุมรักเลยนะครับสำหรับ เอ็ม จี เอช เอส ตัวนี้นะครับ ระบบกระจกเนี่ยก็เป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ มีที่ปรับกระจกด้วยแล้วก็พับกระจกด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามก้านแบบนี้เลยนะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงก็มีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction ตัวนี้ก็ใช้คู่กับตัวนี้นะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็ใช้คู่กับหน้าจอตัวนี้นะครับ เรือนไมล์เนี่ยก็เป็นดิจิตอลนะครับ สวยมากนี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะ test ระบบสั่งการด้วยเสียงให้ดูนะครับ
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เอ็ม จี เปิดกระจกซ้าย
อะไรคะ
เปิดกระจกซ้าย
โอเค
อ่า
หน้าต่างผู้โดยสารข้างหน้า เปิดแล้ว
ปิดหน้าต่างผู้โดยสารข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวมันต้องกดก่อนนะครับ แค่กดครั้งเดียวนะครับ
ฉันอยู่นี่
ปิดผู้โดยสารข้างหน้า เอ้ย ปิดกระจกด้านหน้า
อะไรคะ
ปิดกระจกซ้าย
กำลังปิดหน้าต่างฝั่งผู้โดยสาร
นี่นะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงใช้งานได้จริงครับ แล้วก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวเกียร์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ็ด speed นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ เอ็ม จี อยู่ตรงหัวเกียร์นะครับสรีระเนี่ยเหมือน บี เอ็ม เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่ม Auto Brake Hold นะครับผมมีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าหลายคนอาจจะบอกว่าปุ่ม Auto Brake Hold เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ใช้ยังไง ตัวเนี้ยนะครับ ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้ แต่ถ้าไม่รัดเข็มขัดนิรภัยจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เวลาตัวเนี้ยใช้ยังไง ถ้าเวลาเราใส่เกียร์ D นะครับ ถ้าปล่อยเบรกตัวเนี้ยรถมันจะไม่ถลายเองนะครับ ถ้ากดใช้ปุ่ม Auto Brake Hold นะ แต่ถ้าไม่ใช้ปุ่ม Auto Brake Hold ถ้าเราใส่เกียร์ D รถก็วิ่งเองอัตโนมัติปกตินะครับ แล้วก็มันช่องด้านหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ Power Outlet หนึ่งช่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอแอร์นะครับ ก็ปรับได้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เลื่อนได้นะครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับ ก็ปรับระดับได้ หรือว่าจะเอาออโต้ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใหญ่มากคุ้มค่าคุ้มราคาเลย กล้องถอยก็มีมาให้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้ชอบนะครับ ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์ที่ body ใหญ่และมันนั่งได้สบายมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งที่ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ผมอยากแนะนำเป็น เอ็ม จี ตัวนี้เลยนะครับ เอช เอส นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ เลขไมล์แสนต้น ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ มีไฟทับทิมอยู่ด้านล่าง มีกล้องถอย มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันว่าจะกว้างแค่ไหนนะครับ นี่เลยครับ ผมบอกได้ว่าใส่ของได้เยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าไม่จุใจนะครับ สามารถพับเบาะเก็บลงไปได้อีกนะครับ พับเบาะได้นะครับ นอนได้สบายๆเลยนะครับ ตัวเนี่ยครับ ด้านหลังก็เป็นรถเดิมนะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยถัน ไม่เคยถอดเลยนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแม็กพิก้มไฟไหม้และกลับใหม่นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี ช่องเสียบ power outlet อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับสองช่องเช่นกันนะครับ เพราะแค่ตัวนี้นะครับ ระบบช่องเสียบ power outlet ก็ สี่ ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังด้วย หนึ่ง คู่ด้วยกันนะครับ แต่ช่องพนักพิงเนี่ยไอ้ตรง พักแขนเนี่ยนะครับ ผมชอบมากนะครับ นี่ วางแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมอีก นี่นะครับ ใส่โทรศัพท์หรือว่าใส่อะไรได้ของจุกจิกเล็กน้อยได้นะครับ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ด้านบนแบบนี้นะครับ มีไฟให้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีที่แขวนด้วยนิดหน่อยนะครับ นะครับ สวยมากแล้วก็มี สอง จุดด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เปิดได้ปกตินะครับ ชอบมากนะครับ รถสไตล์ body ที่ใหญ่นะครับ ในราคาแค่อีโคคาร์ราคาเหลือแค่ สามแสนกว่าบาท ขายถูกขนาดนี้รถมีปัญหาหรือเปล่า รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับไมล์ถ้ามีหรือตรวจเจอผมยินดีซื้อคืน หรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับ ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจทักมาผมได้ที่ แอท เก้าเก้าเก้า จี หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ